สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับนิ่วคือการสะสมของสารหรือว่าแร่ธาตุแล้วเกิดขึ้นเป็นก้อนโดยอาจจะมีขนาดเล็กมากๆไปจนถึงขนาดใหญ่ที่เรียกว่าใหญ่กว่า5เซนติเมตรก็ได้นะครับอาจจะนุ่มหรือว่าแข็งโดยนิ่วเนี่ยสามารถที่จะถูกขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะได้แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีขนาดใหญ่มากก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันในระบบทางเดินปัสสาวะได้โดยการเกิดนิ่วเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับอาการของการที่เรามีนิ่วมาเริ่มอุดตันในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ปัสสาวะยาก ต้องออกแรงเบ่งหรือว่าเริ่มมีอาการแสบขณะปัสสาวะปัสสาวะมีสีขุ่นหรือแม้แต่มีเลือดปนออกมานะครับรวมไปถึงมีอาการปวดท้องน้อยปวดหลังบริเวณเอวหรือปวดร้าวลงต้นขานะครับหากมีการอุดตันแล้วเริ่มที่จะติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะมีไข้อ่อนๆได้นะครับวิธีการป้องกันการเกิดนิ่วคือต้องดื่มน้ำให้มากดื่มให้พอในแต่ละวันนะครับโดยเฉพาะวันที่เรามีการดื่มชากาแฟเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าออกกำลังกายที่มีการเสียเหงื่อจำเป็นต้องชดเชยการดื่มน้ำเข้าไปนะครับในส่วนของอาหารดังต่อไปนี้อย่ากินให้มากในคราเดียวนะครับเช่นพวกเครื่องในผักโขมยอดผักหน่อไม้ของดองหรือว่าอาหารที่มีรสเค็มนะครับ การรักษานิ่วเนี่ยก็มีตั้งแต่ดื่มน้ำให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ก้อนนิ่วหลุดออกไปเองการใช้ยาการสลายด้วยเครื่องเสียง คลื่นเสียงไปจนถึงการผ่าตัดนะครับ การที่เรามีนิ่วสะสมแล้วทำให้เกิดการอุดตันในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยอาจจะนำไปสู่การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้หากมีอาการดังกล่าวข้างต้นเป็นบ่อยๆเป็นซ้ำๆให้ไปหาหมอนะครับหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับเดี๋ยวถามเมียให้สวัสดีครับ